หาดูยากพร้อมหน้าครอบครัวในรอบปีพ่อหนุ่มแม่เมย์จัดเต็มให้ลูกสาวน้องมายู ฉลองครบ 8 ขวบยิ่งโต ยิ่งสวยฉายแวว จัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกสาวสุดที่รักน้องมายู ที่มีอายุครบ 8 ขวบแล้วสำหรับพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยและภรรยาสาวเมย์ปฏิดา หรือเมย์เฟื่องอารมณ์วันแห่งความสุข เวียนกลับมาอีกครั้งครอบครัวกำเนิดพลอยที่ล่าสุด คุณแม่คนสวยเมย์เฟื่องอารมณ์ได้จัดงานสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดของลูกสาวสุดที่รักน้องมายูเนื่องในวันที่ปีนี้ครบรอบ 8 ขวบท่ามกลางรอยยิ้มสุดประทับใจ พร้อมรายล้อมด้วยความอบอุ่น ต้องบอกว่าเป็นภาพที่หาดูยากสำหรับหนุ่มกรรชัยเมย์ปฏิดาที่นานๆจะร่วมเฟรมกันและล่าสุดทั้งคู่ ก็ได้อวดโมเมนต์อบอุ่น ในวันเกิดลูกสาวแก้วตาดวงใจน้องมายู งานวันเกิดครั้งนี้น่ารักมากๆ ภายใต้ธีมกระต่ายน้อยที่คุณแม่เมย์เฟื่องอารมณ์แปลงโฉมเป็นคุณแม่กระต่าย Happy Birthday ลูกสาวคนสวยน้องมายู เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักอบอุ่นเห็นแล้วดีต่อใจสุดๆ ซึ่งภรรยาคนสวยเมย์เฟื่องอารมณ์ได้ออกมาโพสต์ภาพชื่นมื่นพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูก ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวฉลองวันเกิดพร้อมปาร์ตี้วันเกิด บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานล้านลา เป็นกันเอง พร้อมแคปชั่นว่า Happy 8 Mayu Birthday Our one and only Mayu 8 SBD Party ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนๆ มาอวยพรวันเกิดให้น้องมายูอย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะยอดกดไลค์ทะลุแสน ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยได้โพสต์รูปน้องมายูกับท่าทางแก่นๆ และแอบแกล้งลูกสาวอยู่ไม่น้อย จากนั้นก็ได้เขียนอวยพรไว้ว่า SBD นะ ลูกสาวป๊า ขอให้หนูแจ่มใสน่ารักแบบนี้ตลอดไป เลือกที่จะรับและรู้ที่จะให้นะลูก รักหนูนะ มายู งานนี้ทำเอาแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพร น้องมายูกันอย่างล้นหลาม โดยต่างก็บอกว่าเป็นโมเมนต์ของครอบครัวกำเนิดพลอยที่อบอุ่นและน่ารักมากจริงๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ